สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการเปลี่ยนเลนส์กล้องให้ดูนะคะ วิธีเปลี่ยน ง่ายนิดเดียวเลย วันนี้มี2รุ่นด้วยกัน เอานิคอนก่อนแล้วกัน นี่นะคะนิคอน จะเปลี่ยนเลนส์ เราจะมีปุ่มอยู่ด้านขวามือเรา ตรงนี้ ให้เรากด แล้วหมุนค่ะ หมุนไปทางขวา แค่นี้ กดปุ่มนี้ค่ะ หมุนไปทางขวา แล้วดึงออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนเอาอีกเลนหนึ่งใส่ มันจะมีจุดสีขาว คือตรงนี้ ให้มันตรงกับตรงนี้นะคะ เวลาเราใส่ เข้าไป เสร็จแล้วก็หมุน ก็จะดังก็ แค่นี้นะคะ แล้วก็หมุนได้แล้ว เลนเราสำเร็จ เราลองมาดูอีกรุ่นหนึ่ง ฟูจิ มีเลนเดียวนะคะอันนี้ นี่ค่ะ เห็นปุ่มดำๆ ขวามือเรา กดครั้งหนึ่ง แล้วหมุน ขวา ลองใส่นะคะ จะมีตุ่มสีส้ม ตรงนี้ให้ตรงกับตรงนี้ ใส่เข้าไป เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็หมุนกลับ แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ การเปลี่ยนเลนส์กล้องของเรา ง่ายไหมคะ แค่นี้เราก็ได้เลนส์กล้องเปลี่ยนแบบสำเร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ